สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่า หาเห็ดขมอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แฟนคลับ สุผู้สุคนจ้า ไป มื้อนี้ยายมาใกล้อยู่ มาท่าตูมบ้านน้ำคำเด้อจ้าเด้อ ไป หมานบ่หมานก็ลุ้น ไม่หยังตาทอง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ตาทองว่ามาแล้วจ้า จ้า จ้า เดี๋ยว <laughs> โอ้ย ยังบ่ทันไหน
สวัสดีครับ
เออ เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว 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 อุ้ย มันกำลังจูมหน่อยๆ เนาะ กำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หมาน หมาน หมานแล้ว นี่ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง
ดอกนี่
ไห ไหเขา เอา เบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ โอ้ นี่
กำลังจุ่มพี่น้อง
กำลังจุ่มเด้อจ้าเด้อ มามามากำลังออกพุ้น นั่น
กำลังแทงออกมา
โอ้ย
พี่น้อง
ไห
นี่พี่น้อง
ไห ไห เบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อจ้า อุ้ย
ป๊าดพี่น้อง
งามงามงาม ป๊าด สามดอกเฮียงกัน อุ้ย
กำลังจุ่มงาม
อุ้ย อุ้ย บางหนึ่งข้ากับหมวกตาทองเด้อจ้าเด้อ
ใหญ่แนมท่ากับหมวกเลย ถ่ายกับหมวกตา บ่ถ่าย
หมาน หมาน หมาน
เอาหักเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ นั่น หมานอยู่เด้อจ้าเด้อ
มาเก็บดอกนี่เด้อ กำลังงามๆ อยู่
กำลังงามๆ เองเนาะเฒ่าเนาะ เออ หมาน หมานแล้ว ไป ตาทองมาทองอีกแล้ว ดอกนี้งามๆ ขึ้นนะ อุ้ย หก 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 ปื๊ด นี่ อุ้ย เหล่ปังปังปังเลยพี่น้อง
ดอกนี้เด้อ
อุ้ย งามๆ นะสาว โอ้ย ข้ากับหมวก เห็นบ่พี่น้อง เออ เอ้า นี่อุ้ย
โอ้ย พี่น้อง
ดอกนี่กำลังงาม
งามๆ ปุ๊บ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 
มา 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 ไม่หยังเก่าอะ
ดอกงาม
เออ อ๋อ อุ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงมื้อนี้พี่น้อง ไป
ออกตอนนั้นอีหลีแล้วดิ
<laughs> ไม่หยังเฒ่า พออะไรอีกแล้ว พออีกแล้ว ตาทองวะ เออ เบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ นี่จ้า พอแล้ว เบิ่งไกลๆ เนาะ เก็บ
พี่น้องเด้อ
มันออกห่างเนาะเฒ่าเนาะ เออ น่าจะออกเป็นหมู่หมู่
นี่พี่น้อง
นั่น มานี่แล้วจ้า ดูด โอ้
อุ้ย ยกแม่อยู่พี่น้อง
โอ้ มัน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฒ่า เดี๋ยว เออ นั่น ตาทองเก็บแล้ว เบิ่งทีละดุด พี่น้อง พี่เจ้าดอกหนึ่ง พุ่น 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 เข้ามาติล่ะ <laughs> ดุด ดุดเข้ามาเฒ่า เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ นี่ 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 เออ นั่น เออ นั่น อย่ามาอีก เออ นั่น เออ นั่น อย่ามาอีก เห็นบ่พี่น้อง เออ นั่น แม่นบ่
แม่น
เออ มาแล้วจ้า มาแล้ว
พี่น้อง
เอ้า เอ้า เฮ้ย
สิเก็บออกไป
โอ้ย
ย้ายมาบ่ได้พี่น้อง
<laughs> นี่พี่น้อง นั่น หมาน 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 นี่ เปิดเท่าเปิด <laughs> ไป ไปเจ้า ไปเจ้าพุ่นเด้อ ขวากระเจ็บมาหาทางพี้ ไปหาไปเรื่อยๆ แตกสะกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป มันออกห่างแฮงพี่น้อง บ้านน้ำคำ เออ ยายมา ยายก็สิไปเรื่อยๆ ไปหม่องใหม่ ก็สิพาไปหม่องใหม่ ไปหม่องใหม่บ่ได้ก็เข้าเฮือน <laughs> ไป เออ มื้อนี้ยายลุยแฮงอีหลีมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ยายหาเห็ดขมบ้านน้ำคำ จากท่าตูมแล้ว มารัตนะเด้อจ้าเด้อ มาแขดอนเด้อจ้าเด้อ มา ยายจะมาหาเห็ดรวมเนาะจ้า มา ลุยลุยลุยเบิ่ง สิหมานบ่ ให้มันหมานนี่เด้อ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ โอ้ย มื้อนี้ลุยลุยคักเลย นะ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ พุ่น โอ้ย หมานหมานอยู่ติจ้า นั่นเห็นบ่พี่น้อง เอาว่าเดี๋ยวป้า โอ้ย ว่าไปหาเห็ดเลย เห็ดออกบ่จ้า <laughs> คนหนึ่งหาปลา คนหนึ่งหาเห็ดเนาะ <laughs> มา <laughs> สนัดไผสนัดมันเนาะ <laughs> ไป ไปพี่น้อง ตาทองเขาไปโดดตืบล่ะ ได้ ยายยางประทันตาทอง <laughs> โอ้ย หาใกล้กันเด้อจ้า กับตาทอง เอาเบิ่ง ยายสิเบิ่งตาทองลาวสิได้บ่ หาออกใกล้กัน พี่น้อง ยายบ่ทันเห็นพอดอก เดี๋ยวยายย่างบักดัง ไปโล ล่ะ ตาลายเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังนี่เนาะพี่น้องนี่ นี่ เห็ดเบื่อ โอ้ยโอ้ย ไปเบิ่งตาทอง เบิ่งตาทองฮอดไส ตาทองสิได้บ่ ให้เบิ่งเขา ให้เบิ่ง โอ้ย <laughs> อุ้ย ตาทองได้อยู่เด้อจ้านี่ <laughs> ได้เห็ดหมากก็เห็ดปวก ย่างหาใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะ เออ ยายตี้บ่ทันเห็นพอดอกอยู่ ไปหาไปเรื่อยๆ เฒ่าเอ้ย อ่ะ แม่นจะได้เฒ่า ฮะ หาอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้อง ตาทองเพิ่นเลยบ่ได้เห็น <laughs> ต้นเก็บเนาะพี่น้อง เออ จะได้กะบ่เห็นต้นเก็บกะขอให้เป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อ แฟนคลับจุผู้จุคนเอ้ย เออ ลุยคักเลยมื้อนี้ แม่นหยังตาทอง อ๋อ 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 ตาทองพ้อแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้อง นี่
หักดอกน้อย
เออ เห็ดเผิ้งหวาน ป๊าด ดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ
นี่หวาน
นี่หวานแท้เด้อพี่น้อง
เหลืองอุ้ยหุ้ย
มา มาแล้ว มาแล้ว มาเอิ้นหมู่มาแน่ ข่อยตีย่างจนเมื่อยแหละ ข่อยก็บ่พ้อ ไป ตาทองพ้ออีกแล้วจ้า ดอกนี้ เห็ดเผิ้งหยังล่ะเฒ่า เอาเบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้อง
เผิ้งเขาสิ
เอ้ย นี่นะ
นั่น
อุ้ย ดอกเพิ่น
เห็ดเผิ้งเขาอีหลี โอ้ย แม่ใหญ่ยุ่ง
ยุ่งหลายเนาะเฒ่าเนาะ ไปหาไปเรื่อยๆ เสียงหมู่เพิ่นเอิ้นกันเนาะพี่น้อง มาบ่ทันเพิ่น ฮะ เนาะ บ่แม่นหาแต่หมู่ยาย เนี่ยตัวเล็กก็เอาเถาะพี่น้องเอ้ย หาหลายโขกหลายป่าเอาโพด เอ้ย มันเยอะควรยายพวมพ้อ เห็ดเผิ้งเขาดอกหนึ่ง ปื้อ นี่พี่น้อง แกงแซ่บคือกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> เฮ้อ หัวสักปะลองงองเลย เห็ดเผิ้งเขา นี่แม่นบ่ แม่นเด้อนี่ แกงแซ่บเนาะ แม่น เอา โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง พ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดเผิ้งเขาอีกล่ะ ซออีหลีพี่น้องนี่ หักปะลองงองเลย นี่ยังเถา
คิดถึงเขา
คือเขาว่าเฮ็ดผึ่งกระจ้อนได้เถา
กระจ้อนกระจ้อน
สิเอ้าเก็บ
แหก็อื่น
นะ
จ้อนกระจ้อน
<laughs> จ้อนกระจ้อนไม่ได้
อุ้ยเนาะ อู้แม่นตัว
นะ โอ้ย เพราะว่าจะเฮ็ดเบื่อให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ ได้อจ้าเด้อ ให้ โอ้ย เดี๋ยวสิบุกไปได้
กระจ้อนเนาะ
นี่พี่น้อง นี่ แม่นแม่น เหมือนกันเลยพี่น้อง นี่ ตัดนี่ติล่ะ ยิก เออ น่ะ ปาดยุงพี่น้อง
ปาดแม่ผึ้งเลย
โอ้ย นี่หน้าเจ้านี่มันเต็มอะญะที่เฒ่า
จับ
ปาด ปาด
อยู่ก่อน
แม่นบ่เฒ่า เฮ็ดเผึ้งกระจ้อน
แม่นบ่ บ่แม่น
<laughs>
ได้แล้วตัวอีกแล้ว
ม่วนม่วน <laughs> เฮ็ดเบื่อ บ่ได้เฮ็ดเผิ้ง บ่ได้เฮ็ดเผิ้งเขา เฮ็ดเผิ้งกระจ้อนด้วย ห่วย ห่วย ม่วนม่วน นี่ยายพออีกก็ได้จ้ะดอกหนึ่ง นี่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย เห็ดเผิ้งกระจอน ยายบ่เห็น ยายบ่แนมเห็นเห็ดเผิ้งหวาน บ่ได้แนมเห็นดอก มันเป็นคือใบไม้ แต่ยายเห็นอยู่ มันเป็นขาวๆ แบบนี้ เห็ดเผิ้งกระจอน นี่หยังเขา ไหน
กระจอน
อ๋อ นั่น นี่ นี่ นั่น เอ้า นี่ดอกกระเจียวกระจอนเนาะ งามของข่อย เอาของเจ้ากันสองดอก สามดอก เอาเก็บเท้า
เก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ อุ้ย
แม่ใหญ่ยุ่งเลย
โอ้ย หมานอยู่ด้วยจ้า หมานอยู่ ปาดมื้อนี้ เออ เออ ยุ่งหลาย ไป ไป เอาเก็บ
เก็บแล้วเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เห็ดเผิ้งหยังเขา เผิ้งขาลายพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งขาลาย นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
หวานหมด
นะ โอ้ย นี่งาม
ๆ เทิงหวานเทิงแซ่บ
นะ คนดอกหนึ่งพี่น้อง
ต้นจูมมันเด้อพี่น้องๆ
เออ จูมมันงาม
เทิงหวานเทิงแซ่บเด้อนี่
นี่พี่น้อง ได้พอแล้ว ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดเผิ้ง นี่จ้า ดอกหนึ่งอีกเลยจ้า นี่ โอ้ มันอยู่คู่กันตัวนี้ มันก้นเท้า เอาเก็บเท้า เห็น เออ นี่ข่อยก็ได้คือกัน เอา เอานี่ เอา นี่นี่
เดี๋ยว โอ้ย ตัวนี้งาม
งามยังวะ เออ งามคือคนเก็บตัวเสา
ตัวนี้เผิ้งหยังวะ
ฮะ
เผิ้งหยัง
เผิ้งขม นำ พี่น้อง
เผิ้งตาแก่บ่
ฮะ
เผิ้งหยังวะ
เออ เห็ดเผิ้งแซ่บเลยเสา เห็ดเผิ้งเขาเป็นแบบนี้ เออ แกงได้หมด ปื๊ด นี่ งามดีเนาะเฒ่าเนาะ คู่กันบ่กับของข่อยได้ว่าไง
เฮ้ย ตัวหน้าเป๊ะ
นี่น้อง เห็ดเผิ้งกระจ้อนอีกแล้วพี่น้องนี่ ขาวเปิ้นเวิ้นเลย นะ เอ้า ข่อยก็พ้อคือกัน เก็บมา เอ้านี่ ก็พ้อคือกัน เอา เก็บ
นี่พี่น้อง
เห็ดเผิ้งขาวด้วยจ้า
โอ้ ดอกตุ๊ปุ๊
เนาะ ดอกอันนี้คือแกงแซ่บแล้ว เอา เก็บ มัน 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 เอา ตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งขมอิหยัง ลิ้นหมาเฒ่า เออ อ้าว พี่น้อง นี่เห็ดขาวดินด้วยจ้า นี่ งามเนาะเฒ่าเนาะ
หอมหอมเลย
เออ หอมคือเห็ดโพนนี่ เห็ดขาวดิน เห็ดเผิ้งลิ้นหมาแหละเฒ่านี่ เห็ดเผิ้งนี่ เออ
โอ้ เป็นลิ้นหมานะนี่
เออ นี่
เป็นลักษณะนี้
เออ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมลิ้นหมาเขาว่า หามันบ่ขมแฮงคือเห็ดเผิ้งขม จ้า นี่จ้า เจ๊ปออีกแล้ว เห็ดขาวดิน หรือเห็ดขาวแป้งงามงามจุ่ม กำลังน่าฮักน่าฮักพี่น้อง พี่น้อง ยายพ้ออีกแล้ว เห็ดเผิ้งลิ้นหมา แม่นหยังเฒ่า โอ้ หมานหมาน เอา มา มา เฒ่า ข่อยบุกเข้าไปบ่ได้ มึงมันหกแฮง
จ้า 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 จ้า
เออ เออ เก็บใส่กระตามา <laughs> เออ พี่น้อง ยายย่างจนเมื่อยเอแหล่ก็มาพ้ออีกละจ้า เออ หมานหมานจ้า ยายขึ้นมา ไก่เจ้าพี่ หายากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ไปไป ไปเรื่อยๆ นี่หยังเฒ่า นี่จ้า ยายพ้อเห็ดเผิ้งลิ้นหมาเด้อจ้าเด้อนี่ พี่ในโพนนี่สองดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ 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 เข้าตา นี่ หมาน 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่างหารถ ยังบ่ทันเจออยู่ ไป ย่างหาหมู่เขาพี่น้อง มาพ้อหนทางเลยอะ ต่างคนต่างหา ต่างคนจะแตกสะกัน นี่พี่น้องให้เบิ่ง นี่
เห็ดบักอึ
ออกมาพ้อรถแล้วเด้อจ้าเด้อ
เผิ้งหวานตัวนี้
ไปของหนึ่งเลยนี่ตัวนี้
พี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้อง
เห็นบ่ นี่ พอกินพออยากอยู่พี่น้อง
ได้หลายอยู่ เห็ดรวมเด้อจ้าเด้อ ตักสอง มาตักสอง สอง
สองบ้านพี่น้อง
บ่ สองอำเภอ เออ อำเภอหนึ่งท่าตูม
หนึ่งท่าตูมนะ
<laughs> อำเภอหนึ่ง <laughs> อำเภอหนึ่งรัตนะ โอ้ มื้อนี้ลุยเด้อจ้า ลุยคักเด้อจ้าเด้อ นี่เห็ดรวมก็เลยพอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปมาหาเห็ดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปได้ ก็เด้อ โอ๊ย เด้อจ้าเด้อ ดีดพัดเมื่อยเมื่อย <laughs> ไปเฒ่า แกงหนึ่งก็เอาเนาะ ไป ไป
ถือเลยเฒ่า